Modify Ink. Professional printing and service.
สวัสดีคร
สวัสดีครับ
ับ วันนี้ผมกับคุณตั๊กนะครับ เปลี่ยนบ้างสลับบ้านนะครับ ก็วันนี้เรามาต่อเรื่องตัว UV DTF ตัว M6000 ของเรานะครับ
ครับผม
ตัวนี้เราจะไปออกงานด้วยใช่ไหมครับคุณตั๊ก
ครับผมใช่ครับ ตัวนี้ก็จะเป็นเครื่อง UV DTF นะครับ ระบบ 4 หัวพิมพ์นะครับ ใช้หัวพิมพ์ i1600 นะครับชื่อรุ่นว่า
ครับ
M6000 ครับผม
ครับก็เดี๋ยวเราจะไปออกงานที่เมืองทองธานีนะครับ วันที่ 28 มีนาคมถึง 31 2567 นี้นะครับ ก็มีทั้ง UV 4 หัวตัว 42 เซนแล้วก็ตัว
ครับผม
60 เซนทั้ง 4 หัว 2 ตัวนี้จะไปโชว์ในงานแล้วก็ทั้ง 2 ตัว ตัวหนึ่งก็จะเน้นฟอยล์ทองไปเลย
ครับผม
ก็คือตัวไอ้42 เซนก็จะเน้นทำฟอยล์ทองในงาน ส่วนตัวนี้ก็จะเน้นเป็น
ครับผม
AB ปกติ
ครับ
ก็คือมี 2 กลุ่มไม่ต้องมาแบบคล้ายๆว่าสลับฟิล์ม
ใช่
มันง่ายในการ present เนาะ
ครับผม
แล้วก็การตั้งฟิล์มแต่ละอย่างมันไม่เหมือนกันใช่ไหมครับตั๊ก
ครับผมก็ฟิล์มแต่ละประเภทนะครับก็จะที่เรารู้ๆกันนะครับก็จะมีฟิล์มที่เป็นแบบชนิดกระดาษนะครับที่ซึ่งไม่มีกาวสำหรับทำฟอยล์ทองฟอยล์เงินโดยเฉพาะนะครับ
ครับ ครับ ครับ
แล้วก็ฟิล์มอีกประเภทหนึ่งก็จะเป็นฟิล์มที่มีกาว
ครับ
นะครับซึ่งฟิล์มที่มีกาวเนี่ยน้ำหนักของฟิล์มจะค่อนข้างสูงกว่าฟิล์มที่ไม่มีกาวเป็นกระดาษธรรมดาครับผม
ครับ เราเคยเจอปัญหาเวลาลูกค้ามาหาเราที่โชว์รูมที่โกดัง เราใช้ฟิล์ม AB ธรรมดาแล้วลูกค้าต้องการ test ฟอยล์ทองพอใส่ฟอยล์ทองเข้าไปปุ๊บ พิมพ์ไม่ตรง
ใช่ครับ
พอมันเคลื่อน
ใช่ครับ
น้ำหนักการปล่อยฟิล์มไม่เท่ากันการดึงล็อกไม่เท่ากัน
ถูกต้อง ใช่ครับ
เซตไปครึ่งวัน
ใช่ <laughs> หมดฟิล์มไปครึ่งม้วน <laughs>
ครึ่งวันกว่าจะได้กลับมาอีกเราก็เลย
ใช่ครับ
โอเคงั้นเราแยกไปดีกว่า
ใช่
ครับวันนี้เรามาเรื่องอะไรนะครับคุณตั๊ก
ครับผมก็วันนี้ก็จะเป็นเทคนิคดีๆนะครับมาแนะนำเพื่อนๆพี่ๆน้องๆในชาว YouTube ของ Modify Ink เรานะครับ
ครับ
ก็คือวิธีการทำงานพิมพ์ UV ของเราออกมาเนี่ยให้มี texture ดูนูนและเงาโดยที่เราไม่ต้องทำการเบิ้ลจำนวนสีหรือว่าจำนวนขาวเนี่ยเยอะจนเกินไป
อ่า
นะครับทำให้งานของเราเนี่ยมีความนูนแล้วดู
ครับ
สูงขึ้นโดยที่เราไม่ต้องเพิ่มหมึกเข้าไปเลย
คำว่าเบิ้ลคือการพิมพ์ซ้ำ
ถูกต้องใช่ครับ
เพราะถ้าเราพิมพ์ซ้ำมันจะมี2อย่างคือพิมพ์ช้าขึ้น
ครับผม
กับ2คือเปลืองหมึกมากขึ้น
ถูกต้องครับ
เพราะฉะนั้นถ้าเกิดเวลาเท่าเดิมแต่ว่างานนูนขึ้น ทำได้ยังไง เดี๋ยวเราให้ดูตัวอย่างตัวนี้อ่ะให้ตัก
ครับผม
present
ครับผมก็ตัวนี้นะครับก็จะเป็นตัวอย่างงานนะครับ ก็อันนี้เดี๋ยวผมขออนุญาตเป็นอันนี้ก็จะเป็นงานโมเดลเดิมๆนะครับ
ยังไม่ดูอันนี้นะ
ก็คือเป็นงานพิมพ์นะครับ ปกติเลยนะครับ ก็สังเกตว่าชิ้นงานก็จะมี texture ประมาณหนึ่งนะครับด้วย texture ของชิ้นงานประมาณหนึ่งนะครับ แต่วันนี้เทคนิคของทาง Modify Ink เรานะครับ ก็เราจะใช้วิธีการเพิ่ม stroke เข้าไปในชิ้นงานนะครับ แล้วก็ทำ shadow หรือว่าเป็นการทำเงาขึ้นมาทำให้ชิ้นงานดูลอยแล้วมีมิตินะครับ ขอย้ำนะครับว่าชิ้นงานตัวนี้ผมใช้พิมพ์ ทีเดียวเลยนะครับ พิมพ์พร้อมกันนะครับ โดยสังเกตจากมุมนี้นะครับ มุมนี้คือส่วนที่ผมใส่เงาแล้วก็ ใส่ stroke เข้าไปนะครับ จะทำให้ชิ้นงานดูลอยมีมิติขึ้นมานะครับ ส่วนด้านบนนะครับก็จะเป็นชิ้นงานที่ไม่ได้ทำการ stroke แล้วก็ไม่ได้ใส่เงานะครับ สังเกตว่าก็ชิ้นงานก็จะดูเรียบๆมีมิติหน่อยๆนะครับ แต่ว่าตัวนี้จะมีมิติสูงมากนะครับ
อืม ครับ ก็การใส่ stroke มันขึ้นอยู่กับโลโก้นะครับว่าลักษณะโลโก้แบบไหนที่ใส่ stroke แล้วมันจะดูเหมาะสมดูกลืนหรือเปล่านะครับอย่างเช่นถ้าเป็นงานลายเส้นเนี่ยถ้าใส่
ครับผม
stroke เส้นมันก็จะหนาขึ้น
ใช่
ใช่ไหมครับแต่ว่าถ้าเป็นโลโก้ที่แบบว่าอย่างเป็นของเปอร์โยแล้วใส่โล
ใช่ครับ
stroke หรือว่าขอบขาวเข้าไปมันก็จะดูนูน มันก็ต้องดูองค์ประกอบไปด้วยแต่ว่าเป็นเทคนิคโลโก้ส่วนใหญ่แล้วเดี๋ยวเราไปดูกันว่าจะทำแบบไหนเดี๋ยวเชิญคุณตั๊กสั่งพิมพ์
ได้ครับผม ก็วันนี้ก็จะเป็นไฟล์ของ12 ปี Modify Ink เราด้วยนะครับ วันนี้จะทำการ test นะครับ ก็จะมีโลโก้ 3 แบบนะครับ เป็นโลโก้เป็น ตุ๊กตาสำหรับแปะวัสดุนะครับ แล้วก็อันนี้เป็นโลโก้อาจจะแปะกล่องอาหารนะครับ แปะกล่องบรรจุภัณฑ์นะครับแล้วก็โลโก้ของ
ครับ
12 ปี Modify Ink เรา
ครับก็เพื่อให้เกิดความหลากหลาย
ครับผม
ในการพิมพ์หนึ่งครั้งนะครับ
ครับผม โอเค อันนี้ก็จะเป็นเทคนิคนะครับสำหรับเพิ่มมูลค่านะครับ เพิ่ม คุณภาพของชิ้นงานเรานะครับให้กับผู้ประกอบการหรือว่าผู้ที่สนใจเกี่ยวกับงาน
ครับ ครับ
UV นะครับ เทคนิคดีๆเกี่ยวกับงาน UV ยังค่อนข้างมีอีกมากมายนะครับ ถ้า ลูกค้าสนใจนะครับ เข้ามาปรึกษาหรือว่ามา test ตัวเครื่องมาดูชิ้นงานได้เลยนะครับ ที่โชว์รูม Modify Ink ของเรานะครับ ก็ตัวนี้ก็จะพิมพ์ด้วยเครื่อง UV นะครับ ระบบ 4 หัวพิมพ์นะครับ หัวพิมพ์ i1600 นะครับของทาง Modify Ink เรา นะครับ ตัวนี้ก็จะมีหัวพิมพ์สีขาว หัวพิมพ์กาว หัวพิมพ์สี แล้วก็หัวพิมพ์วานิชซึ่งวานิชของเราก็จะมีข้อพิเศษคือของเราจะมีวานิช2ประเภทนะครับ ก็คือวานิชที่ทำให้ชิ้นงานดูเงานะครับ สวยนูนเป็นปกตินะครับ แล้วก็ยังมีวานิชอีกชนิดหนึ่งนะครับ ที่สำหรับใช้กับฟอยล์ทอง ฟอยล์เงิน ฟอยล์สี rose gold นะครับ เพื่อเพิ่มมูลค่าได้โดยเฉพาะนะครับตัวนี้
ตัวนี้โลโก้ 12 ปีเรา ใส่ขอบขาวนะครับ แล้วก็ คุณตั๊กได้เพิ่ม stroke เงาเข้าไปนะครับ
วันนี้ที่เราสั่งพิมพ์นะครับ ตอนนี้เราใช้ฟิล์มเป็นฟิล์ม AB นะครับ เป็นฟิล์มชนิด A ที่มีกาวนะครับตอนนี้เราไม่ได้พ่นกาวนะครับ ใช้กาวจากฟิล์มโดยตรงแล้วเคลือบด้วยฟิล์ม B นะครับ ซึ่งตัวไฟล์ของเราตัวนี้นะครับ สะดวกง่ายนะครับ ซึ่งเรา request ไปทางโรงงานโดยตรงเลยนะครับ ว่าขอซอฟต์แวร์ที่สามารถใช้งานกับคนไทยได้นะครับ ใช้งานแบบง่ายโดยที่เราไม่ต้องทำไฟล์เยอะนะครับ หรือว่าหลายขั้นตอน ตอนนี้ก็พิมพ์ไปได้เกือบ 100% แล้วนะครับ ตัวนี้โลโก้นะครับ ขนาดหน้ากว้าง 53.8 นะครับ แล้วก็สูงประมาณ 10 กว่าเซนนะครับ ใช้เวลาพิมพ์ตอนนี้อยู่ที่ประมาณ 2 นาทีนะครับ
ครับ
ก็หน้ากว้างเต็ม 60 เลย
ทำให้เราประหยัดหมึกกับประหยัดเวลา
ใช่ครับผม
นะครับผม
ขออนุญาตย้ำอีกทีนะครับ ว่าตัวนี้เราไม่ได้มีการเบิ้ลขาวหรือว่าเป็นการย้ำขาวนะครับ เป็นการพิมพ์รอบเดียวเลย
คือทั้งสีและก็ขาว
นะครับ ใช่
เราไม่ได้เบิ้ลนะครับ
ครับผม เดี๋ยวเราจะมาลองพิสูจน์กันนะครับ ว่าชิ้นงานจะดูออกมามี texture ความนูนแค่ไหนนะครับ
ต้องค่อยๆกลิ้งนะครับ
เพราะว่าในตัวของฮีเตอร์นะครับฮีเตอร์ตัวด้านหน้าเนี่ยนะครับ ตัวลูกกลิ้งนะครับเขาจะมีความร้อนนะครับ การที่ลูกกลิ้งมีความร้อนเนี่ยจะช่วยให้ฟิล์ม B ที่มีความแข็งนะครับ สามารถนุ่มขยายตัวจะสามารถลงไปยกในชิ้นงานที่มีเล็กๆ detail เล็กๆได้นะครับ เราเลยจำเป็นต้องใช้ตัวด้านหน้าที่มีฮีเตอร์นะครับ ช่วยในการให้ความร้อน
โอเค
ครับผม
อ่า
ก็จะเป็นชิ้นงานนะครับ ก็จะสังเกตว่านะครับดูชิ้นงานก็จะมี มุมลอยขึ้นมานะครับ ดูมุมมีการนูนนะครับ มีเงา มีนูนขึ้นมาทำให้ ดูมีมิติเพิ่มขึ้นมานะครับ จากของเดิมนะครับ โลโก้อาจจะเล็กไปนิดนึงนะครับ แต่จะดูมี texture ขึ้นมาเลย
อ่า
อันนี้นะครับเป็นการพิมพ์รอบเดียวนะครับ พิมพ์รอบเดียวโดยที่เราไม่ได้เบิ้ลขาวหรือว่าเป็นการซ้ำขาวอีกรอบนะครับ แต่ชิ้นงานดูนูนสวยขึ้นมานะครับลอยมีมิติขึ้นมาเหมือน 3D เลยนะครับ
ครับก็ save เวลา save หมึกนะครับกับการสร้างขอบใส่สายเงาขึ้นนะครับ
ครับผม
กับงาน UV DTF นะครับ ครับก็เป็นหนึ่งในเครื่องที่เราไปโชว์ที่งานเมืองทอง แล้วก็เป็นหนึ่งในเครื่องที่กำลังมาแรงในปีนี้นะครับ
ใช่ครับ
โอเคครับ ขอบคุณมากครับคุณตั๊ก
ครับผมครับสวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับ